สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanokwan712 Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแอบดูน้องแมวกันค่ะ ว่าน้องแมวนั่งทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ว่าน้องแมว จะทำอะไรนะคะ โอเคค่ะ